สวัสดีครับ ผมตู่เกรียงศักดิ์แสนสำโรงแชมป์ GS Trophy Qualifier Thailand ปี 2022 ครับ แต่ว่าเวลาที่เราไปกันจริงๆอ่ะ เฮ้ย มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะ มันเหนื่อยมากเลย มันพอเข้าเส้นทางออฟโรดเนี่ยมันขี่ยากมากเลย จะต้อง เป็นแชมป์ให้ได้ ไม่ว่าจะต้องลงแข่งอีกกี่ครั้งก็ตาม ทุกเส้นทางของการเดินทางล้วนแล้วแต่ต้องมีจุดเริ่มต้น สำหรับผม จุดเริ่มต้น ของ การที่จะได้เข้าร่วมกิจกรรม GS Trophy เนี่ย เกิดจาก สถาบันสอนขับขี่แห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า Enduro Park Thailand วันที่ผมเข้าไปเรียนเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยวันที่ 10 ตุลาคม 2563 นะครับ หลังจากที่เราอยากรู้เนี่ย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ เราเรียนรู้ นะครับ เสริมสร้างประสบการณ์สปช.ให้ชีวิต วันที่ผมไปเรียนตอนนั้นเนี่ยผมไปเจอกับครูอยู่ 3 ท่าน นะครับ แต่ละท่านมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากนะครับ ครูไก่นะครับผม เป็นครูที่อธิบายระบบบนตัวรถนะครับระบบบนตัวรถได้ดีมากนะครับผม ซึ่งตอนนั้นยอมรับเลยว่าก็ ฟังมาก็ไม่ได้รู้เรื่องทั้งหมดนะครับ แล้วก็ครูเอกกับครูก๊อฟนะครับผมเป็นครูที่ลงภาคสนามในวันนั้นนะครับ ช่วยสอนเทคนิคต่างๆนะครับผม และวันที่เรียนวันนั้นเนี่ยผมก็ล้มอยู่หลายครั้งนะครับผมไม่ได้ขี่ได้ในทันทีอยู่แล้วนะครับผม แต่สิ่งที่ครูเอกบอกว่านี่คือไอเดียให้เราได้กลับไปฝึกซ้อมต่อนะครับ ให้เราคิดถึงวันที่เราไปเรียนแล้วก็ฝึกซ้อมต่อ จนผมได้บันทึกในส่วนของ ไดอารี่เก็บไว้ในวันนั้นนะครับผม บันทึกไดอารี่วันอาทิตย์ที่ 11 ตุลาคมนะครับผมเวลา 8:26 น. ก็ วันนี้เราอยู่ที่ Enduro Park Thailand นะครับผม ไม่ใช่โรงเรียนสอนขับรถนะครับ เมื่อวานเนี้ย ผมมาเรียนในส่วนของตัวเลเวล 1 จบผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมสนุกมากๆได้ เพิ่มทักษะเติม ความรู้เข้ามา ทั้งในเรื่องของสมรรถนะตัวรถนะครับ เรื่องของ ท่าทางในการขับขี่ที่เรียกว่า riding position ซึ่ง มันสำคัญมากนะบอกเลยโหแม่งโคตรสำคัญเลยนะครับ คือ เป็นสถานที่ที่ โดยเฉพาะใครที่ขับในส่วนของตัวพวก Adventure นะพวก Touring เนี่ยนะก็ ถือว่าเป็น สถานที่ที่ให้ความรู้ นะครับผม ก็ เดี๋ยววันนี้จะต่อด้วย เวล2ครับผม ก็เป็นยังไงก็เดี๋ยวจะ อาจจะมีช่วงที่ครูฝึกเขาแจ้งว่าเข้าในส่วนของตัวเข้าไปในป่าเนาะไปขับจริง ก็จะมีภาพช่วงนั้นมาฝากนะครับผมส่วนในเรื่องของข้อมูลในการที่ instructor หรือว่าครูผู้สอนหรือครูฝึกเนี่ยเขาจะถ่ายทอดให้เรานั้นเนี่ยนะในส่วนตรงนี้ก็ถือว่าเป็น secret เป็นความลับของ สถานที่ ด้วยเหตุผลอะไรนะทำไมเราถึงไม่สามารถหรือว่าเขาถึงไม่สามารถที่จะให้เราแบบถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตแล้วออกไปเผยแพร่เป็นเทพ YouTube อะไรประมาณนี้นะผมว่า ก็คือรายละเอียดอะมันเยอะมาก มันเยอะ แม้กระทั่งว่า คือถ้าคุณไม่ได้เข้าใจ1 2 3 4 5 6เนี่ยคุณไปเห็นวิดีโอตอนที่คนอื่นเขาเรียนเนี่ย นะครับซึ่งผมเห็นจากภาพเนี่ยผมว่าเฮ้ยไม่น่ายากนะ ได้ครับโอ้โหนะครับไม่น่ายากแต่ว่า ดูดิ เมื่อวานเนี่ยครับ รถพี่โกเป๋งนะครับ F800 หัวปักชิวแตกกระจาย นะครับ
หงายท้องหงายไส้กันไป
หงายท้องหงายไส้ ครับผมก็แปะเหมือนกันนะครับผม อันนั้นคือจุดเริ่มต้นเลยที่ เราได้เรียนรู้การขับขี่รถนะครับ หลังจากคอร์สนั้นเนี่ยผมก็กลับมาขับขี่รถท่องเที่ยวนะครับ ระหว่างนั้นก็เริ่มมีการหาข้อมูลเกี่ยวกับงานกิจกรรม GS Trophy ไปเรื่อยๆ เริ่มดูคลิปดูรีวิวจากต่างประเทศนะครับผม ศึกษาดูว่าเฮ้ยใครไปแข่งที่ไหนใครเป็นแชมป์บ้างนะคนไทยเป็นยังไงนะผม ผมก็ด้วยความที่เราตัดสินใจแล้วเรามีปณิธานที่แน่วแน่แล้วว่าเราจะ ลงแข่ง GS Trophy ให้ได้นะครับผมก็มีคอร์สเรียน นะครับโผล่มาอีกแล้วนะครับผมคราวนี้สอนโดยอดีตแชมป์ GS Trophy นะครับผม อดีตแชมป์ GS Trophy พี่อุ๋ยจักริด นะครับผมเขาก็เปิดคอร์ส เป็น GS Trophy Camp นะครับผม สอนที่ห้วยสะพาน ผมก็ลงไปเรียนพร้อมกับเพื่อนม่อนของผมนะครับตอนนั้นผมเอารถ 1250 GSA ไปเรียนนะครับเป็นการถ่ายทอดจาก คนที่มีประสบการณ์ตรงนะครับผมพี่อุ๋ยเนี่ยเป็นตัวแทน เป็นแชมป์ qualify ปี 2017 แล้วก็ไปแข่งปี 2018 ที่มองโกเลียนะครับผมในประเภททีม Southeast Asia นะครับผมตอนนั้นยังไม่ได้เป็นทีมไทยนะครับผมพี่อุ๋ยก็เอาประสบการณ์การ แข่งขันที่ตัวเองอ่ะ มาแชร์นะครับผมในเรื่องของ การควบคุมรถนะครับผมท่าทางการขับขี่นะครับผม ซึ่งมันจะต่างจาก คลาสเรียนที่อยู่ของสถาบัน ของ BMW เพราะเขาต้องสอนในรูปแบบของหลักสูตรที่ รับรองมา แต่อันนี้มันเรียกว่านอกตำราก็ว่าได้นะทำให้เราได้มีประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับ ผมก็มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งในการได้เรียนกับพี่อุ๋ยนะครับผม หลังจากที่ จบในส่วนของ งานพี่อุ๋ยมาเนี่ยก็เริ่ม มีการมาฝึกซ้อมเองเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ ผมก็มีความสนใจในเรื่องของ รถ Enduro ขึ้นมา ด้วยเหตุผลที่ว่า ไม่ได้สนใจว่าอยากจะไปขี่ Enduro นะคือเรามุ่งมั่นว่าเราอยากจะขี่ GS ให้ดีมีคนบอกว่า พี่ตู ถ้าพี่ตูอยากขี่รถใหญ่ให้เก่งเนี่ย พี่ตูต้องขี่รถเล็กก่อนขี่รถเล็กด้วย ผมก็เฮ้ยเอาดิวะ ไปหารถวิบาก Enduro มานะครับมาซ้อมมาขี่นะครับเพื่อให้เข้าใจอาการของตัวรถให้มากขึ้นนะครับผม ผมก็ต้องหาที่เรียนรู้เพิ่มอยู่แล้วนะครับ ก็ไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเป็นอาจารย์ที่ สอนแล้วก็จริงๆผมเป็น FC อาจารย์ท่านเนี้ยมานานละผมโหลดคลิปของเขามาดูอยู่เป็นประจำในเรื่องของ skill ในการขับขี่คือผมเป็นคนที่ชอบ เรื่องของท่าทางอะไรที่มันดูเท่ๆนะครับน่าจะเหมือนหลายๆคนนั่นแหละนะครับผมแล้วก็พยายามฝึกแต่ก็ไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่นะครับผมก็คืออาจารย์อาร์ต Off-Road Skill Thailand นะครับผมอาจารย์อาร์ตก็มีคอร์สสอนในส่วนของ Enduro ขึ้นมานะครับ ปึ๊บผมก็เอาเจ้าตัวรถ Enduro ไปเรียนก็ได้ทักษะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแต่ก่อนที่จะไปเรียนเนี่ยคือจริงๆผมรู้จักอาจารย์อาร์ตจากอีเวนต์ของ ศูนย์ พิษณุโลกมาก่อนแล้วนะครับผมที่เขาจัดงานอีเวนต์ขึ้นผาตัดแล้วผมเองก็ไปพลาดท่านะครับผมรถตีลังกา
แล้วจับเครื่องก่อนไหม โห เหี้ยแม่งขนาดนี้เลย ไม่มีใครถ่ายคลิปไปด้วย record อยู่ record อยู่ ตีลังกาเลย โอ้โห
ล้มกลิ้งลงมาด้วยความที่ทักษะยังน้อยอยู่นะครับผม ครั้งนั้นก็เจ็บตัวมากเลยนะครับผมเจ็บตัวมากก็ขี่ทั้งที่แฮนด์งอจนถึงยอดผาตัดได้นะครับผม โอเค การเรียนรู้มันเริ่มมาอย่างต่อเนื่องนะครับ จากการถ่ายทอดจากหลายๆคนนะครับผม นะครับจากเพื่อนที่เป็นนักขี่ด้วยกันนะครับผม อย่าง พี่หมอเน พี่บูมอุดรนะครับผม พี่วินที่ทำงานแท่นขุดเจาะนะครับผมที่อยู่ในกลุ่มคลาสเรียนด้วยกันทุกคนเนี่ยก็จะเริ่มมีการส่งข้อมูลต่างๆมาให้กัน นะครับให้เตรียมความพร้อมอย่างนั้นอย่างนี้กันไปเรื่อยๆนะครับผม สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมก็มาเปลี่ยนรถ อันนี้มันจุดเปลี่ยนนะเรียนรู้มาก็ส่วนหนึ่งละผมมาเปลี่ยนรถ นะครับ ผมมาใช้รถพี่ชายเนี่ยอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ มาใช้รถ850 ของเพื่อนอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย850นี่มันเป็นรถที่ดีมากเลยนะ มันเป็นรถที่ดีมากเลยจนผมก็ไปซื้อเจ้าตัว850เนี่ย นะครับมาทำสติกเกอร์ใหม่เลยนะครับ850สีเหลืองเลยนะครับผม เพื่อจะใช้เจ้ารถ850เข้าร่วมแข่งขันเพราะตอนนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่ารอบสุดท้ายเนี่ยเขาใช้รถรุ่นไหนแล้วรถที่เป็นรถงานจริงๆเขาใช้รุ่นไหน พอหลังจากนั้นมาผมก็ไม่จับรถ1250ผมเลยผมก็จับแต่850แล้วก็ใช้850ในการท่องเที่ยวแล้วก็เข้าไปประจนภัยอะไรในป่ากับเพื่อนๆนะครับเพื่อให้เกิดทักษะกับตัวรถนะครับเกิดความเป็นหนึ่งเดียวตัวรถให้มากที่สุดทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาเนี่ยมันคือเรื่องราวของการเดินทางเส้นทางการเรียนรู้ของผม ผมอยากจะ บอกให้ทุกคนได้รู้ว่า คือ บางครั้งเนี่ยเราฝึกฝนด้วยตัวเองก็ได้นะครับแต่การที่มีคนมาชี้แนะเนี่ยมันเหมือนทางลัดที่ช่วยให้เรา ไปสู่เป้าหมาย ได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องมีครูหรือมีอาจารย์ในการสอนนะครับผมสำหรับผมเนี่ยมีหลายคนมากนะครับเราทำตัวให้เป็นน้ำที่มัน ไม่เต็มแก้วไว้นะครับผมเราก็เติมเข้ามาคนนั้นก็เติมเข้ามาคนนี้ก็เติมเข้ามานะครับผม ก็ช่วยให้เรามี ทักษะในการขับขี่ ที่ดีขึ้นนะครับมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะเรียนรู้จากทุกที่นะครับเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นจากสื่อจากข้อมูลต่างๆจากเพื่อนจากอะไรอย่างเงี้ยครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ พอเราได้สมัครแล้วนะครับสมัครเข้าสู่งาน GS Trophy แล้วเนี่ยเราก็ต้อง เตรียมตัวในขั้นสุดท้ายนะครับ สำหรับ ขั้นเรียนรู้เนี่ยผมถือว่า เราได้เรียนรู้มาระดับหนึ่งละที่เหลือคือเราต้องพึ่งตัวเองต่อไป